เพิ่ม เติมความรู้นะครับ แล้วก็เทคนิคในการเพิ่มรายได้ให้กับเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมเองก็อาจจะขออนุญาตนำประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ มามาเล่าให้ฟังนะครับ เคยไปที่จังหวัดน่าน แล้วเขาก็โรงคั่วเนี่ยเขาจะหันหันพัดลมตวงเป่ามาทางลานจอดรถ โอ้เทคนิคเขาดีมากเลย ใช่ไหมกลิ่นที่มันหอมอ่ะแล้วคนที่เป็นผู้นิยมกาแฟก็จะมีความรู้สึกอืมเขาเรียกกระตุ้นนะกระตุ้นน้ำย่อยทำให้อยากดื่มเนี่ย แล้วมันหอมจริงๆ แต่กาแฟเขารู้สึกจะเป็น อะไรหอมๆมันพันไม่ใช่โรบัสต้านะอาราบิก้าไหมเออทางหน้านี่เป็นอาราบิก้า แต่ก็ถามเขา ว่าบางเหมือนมันไม่จืดนะเขาบอกเขาบอกเอามาผสมกับไอ้โรบัสต้าสั่งมายังไงร่วมไป mix กันเนี่ยคงจะเป็นสูตรเฉพาะของเขาแล้วก็ไปหมักไป อะไรเขาสักอย่างเนี่ยนะครับ
โรบัสต้าไม่ต้องการกลิ่นหอมฟุ้งฟิ้งผลไม้ สิบแปด อย่างไม่เลย ไม่ต้องการเลยนะครับ อย่างที่บอก โรบัสต้าต้องการแค่ความหวานในกาแฟ ความกลมกล่อมครบรสในกาแฟ และความสะอาดในกาแฟ ที่พี่มีจำนวนที่ตลาดต้องการ ตอนนี้เราต้องการของพี่ที่มีอยู่ร้อยกิโล ผมใช้เดือนหนึ่งสามตันอย่างเงี้ย ถ้าผมลงทุนได้ร้อยกิโลในวันนี้ อีกสามวันมันหมด เท่ากับว่าการโฆษณาของผมในสามวันที่ผ่านมามีค่าเท่ากับศูนย์
หาฮวงจุ้ยที่มันเหมาะสมที่จะเป็น
คนก็เลยไม่
กาแฟที่มีคุณภาพตั้งแต่ดินตั้งแต่ แสงตั้งแต่น้ำและการจัดการ ครับ และจะเกี่ยวกับถ้าเราทำให้มีคุณภาพเนี่ยถ้าเราได้ต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพการจัดการเอ่ยตรงนั้นระบบน้องระบบน้ำการ จัดถงจัดแถวตรงนั้นก็เป็นวิธีการหนึ่ง
เอาละครับในขณะนี้นะเรา พาท่านผู้ชมเนี่ยมาอยู่ในไร่กาแฟแล้วนะครับเราจะเห็นบรรยากาศนะครับในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยกำลังลงไม้ลงมือเก็บกันเลยนะดูเมล็ดกาแฟก็อยากจะถามในส่วนของพี่ชนะนิดหนึ่งนะสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
นะสวัสดีนะพี่ชนะก็คือเป็นนะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนหนึ่ง ที่ผลิตกาแฟมานานหรือยังครับ
เอ่อ ผลิตมา สาม ปีแล้วครับ
สามปีมีแบรนด์เรียบร้อย
มีแบรนด์เรียบร้อย
ชื่อแบรนด์อะไรครับบอกท่านผู้ชมครับ
กาแฟภูเสือเต้นครับ
ภูเสือเต้นนะครับจุดเด่นจุดเด่นของภูเสือเต้นครับ
ภูเสือเต้น เอ่อ หนึ่ง สถานที่ปลูกเป็นจุดเช็คอิน ลักษณะภูมิศาสตร์มีที่เดียวในจังหวัดชุมพร
ครับ
คือภูเสือเต้น
ครับผม
สอง เป็นพื้นที่ที่อุดมไปด้วย เอ่อ ธาตุอาหาร ซึ่งลักษณะอากาศที่เหมาะสมก็คือจะอยู่จุดกึ่งกลางของทะเลตะวันออกและตะวันตก
ครับ
ครับ หกสิบ
นี่
กิโลเมตรเท่ากัน
ครับนี่ของภูเสือเต้นยุทธศาสตร์นะภูมิศาสตร์ที่ว่าได้เปรียบอยู่แล้วนะครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับสำนักงานจัดงานจังหวัดในเรื่องของนะเพิ่มมูลค่าผลิตกาแฟนะฮะวันนี้เรามาเก็บในไร่กันเลย
ครับ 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 เก็บมาได้ครับ
นี่ทำไมนะลักษณะสีการเก็บลักษณะการสุกของลูกบอกนิดหนึ่งครับ
ครับ เอ่อ ผลดีของการเก็บลักษณะผลกาแฟที่มีสีแบบนี้ลักษณะสีผลสุกที่เรียกเป็นภาษาทางการก็คือผลเชอรี่
ครับ ผลเชอรี่
นะ ครับ ผลเชอรี่นี้มีความหมายถึงรสชาติของกาแฟที่พาไป process หรือผลิตกระบวนการผลิตต่างๆนี้จะทำให้มีรสชาติดีครับ
โอเคนะครับที่ถามนิดนึงที่อยู่นะภูเสือเต้นนะตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไรถ้าเกิดท่านผู้ชมแวะเวียนมานะ
ครับ ครับ ไร่กาแฟภูเสือเต้นอยู่ที่ เก้าสิบเก้า หมู่ สี่ ตำบลหินแก้ว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรครับ
ขอหมายเลขโทรศัพท์ด้วยครับ
ศูนย์ เก้า หก หก ห้า สี่ สาม เจ็ด แปด เจ็ด
ครับนี่ก็คือนะฮะคุณชนะนะเกษตรกรที่ตั้งมั่นแล้วก็สร้างเอกลักษณ์ให้แก่โรบัสต้าชุมพรครับขอบคุณพี่ชนะมากเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่าละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ยังเดินกันอยู่ในแปลงสวนกาแฟนะครับที่จะเห็นบรรยากาศเนี่ยมีความหลากหลายและแตกต่างกันเนี่ยเรามาเจอสองสาวกำลังเก็บลูกกาแฟกันอยู่นะครับสวัสดีครับ ครับผมนะนิดหนึ่งนะขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับวันนี้เป็นยังไงนะฮะ ที่ลงมาสู่พื้นที่กาแฟไม่กลัวดำเหรอครับ
<chuckles> เอาจริงๆก็กลัวค่ะแต่ว่าก็คือสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อ่ยากมีประสบการณ์แบบหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช ครับทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เกษตรกรผู้ผลิตกาแฟเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ่าและแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจอะไรฮะที่ส่งให้มาในแปลงกาแฟในวันนี้ครับ
ก็พอดีเห็นว่าโรบัสต้าเป็นกาแฟที่ปลูกมากในชุมพรคือเป็นแหล่งปลูกดั้งเดิมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
เอ่อธุรกิจกาแฟค่อนข้างจะเติบโตในปัจจุบันอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากมาดูว่าการพัฒนาของโรบัสต้าชุมพรอะไรเงี้ยค่ะเอ่อเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อครับเคยเก็บมาก่อนไหม ครั้งแรกในชีวิตไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะวันนี้นะโอ้โหนะก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งนะที่เราจะเห็นว่านะฮะโดยเฉพาะคนรุ่นหลังหรือคนรุ่นใหม่นะครับที่เราจะมาร่วมกันสร้างแบรนด์สร้างเอกลักษณ์ที่ของจังหวัดชุมพรในเรื่องของกาแฟนะครับขอแนะนำตัวท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ค่ะเอ่อชื่อวินินพัฒน์นะคะ
ปัจจุบันทำงานที่ไหนเอ่ย
เอ่อจริงๆอยู่องค์กรความร่วมมือของเยอรมันค่ะ
ครับนะอยู่องค์กรระหว่างประเทศนะครับวันนี้สองสาวผิวขาวๆแต่ลงมาอยู่ในไร่กาแฟไม่กลัวดำกันเลยนะครับก็ขอให้มีความสุขกับกิจกรรมที่เราตั้งใจนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญต่อเลยครับ นะฮะก็อีกมุมมองหนึ่งที่เราจะเห็นว่าความหลากหลายนะไม่ใช่เฉพาะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตกาแฟเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมแต่เรายังมีกลุ่มเครือข่ายที่มีความสนใจเราจะเดินไปด้วยกันอย่างแน่นอนเพราะเราถือว่าโรบัสต้าชุมพรมีภูมิศาสตร์ที่สอดคล้อง นะครับและก็มีความเหมาะสมอย่างแท้จริงนะครับเราไปชมการเก็บกาแฟกันต่อเลยครับ เอาละครับนี่ก็อีกท่านหนึ่งนะ หนุ่มไฟแรงที่กำลังรูดกำลังขมักเขม้นในการเลือกเม็ดกาแฟอยู่นะครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้นะฮะวันนี้ผมขออนุญาตถือให้พี่นะครับขอให้พี่แนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ
ครับผมชัยเก๋กาแฟพันวานครับ เป็นแบรนด์กาแฟ ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดผมจดทะเบียนเป็นพาณิชย์ เป็นกาแฟแบรนด์เล็กๆที่เราทำมาจนถึงทุกวันนี้ก็เกือบสิบปีแล้วครับ แต่ว่าของเราก็ไปขายทั่วทั่วประเทศไทยเราก็ไปทั่วนะครับ เรามีตั้งแต่การ กาแฟเมล็ดสาร กาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม แล้วก็บรรจุกาแฟบด แล้วก็ process เป็นกาแฟ drip
ใช่ครับ
แล้วก็ drip นี้ก็คือพร้อมดื่มได้เลยนะครับ ขอแค่คุณมีแก้วกับน้ำร้อนดื่มได้เลย
ใช่ครับ เสิร์ฟได้เลย
เป็นกาแฟสดเหมือนกัน
ครับ
ของเรานี่ก็คือเป็นกาแฟสด อีกอย่างก็คือพวกชาดอกกาแฟ
ครับ
เพราะกาแฟนี่ก่อนจะเราเก็บเกี่ยวตรงนี้มันต้องมีดอกออกมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอมันแต้มสีน้ำตาลเราก็เก็บดอกออกมาไปทำเป็นชา
ครับผม
ตอนนี้ก็เป็นสินค้าที่กำลังมาแรง
อ๋อนะครับ
เป็นตัวหนึ่ง
ผมอยากจะถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าในเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของ
จน
แบรนด์ธันวานเนี่ยจุดเด่นกาแฟของท่านอะไร
ก็คือกาแฟคั่วมือ
อ๋อเห็นไหมล้วนๆทำกับมือล้วน
handmade ล้วนๆครับ ก็คือน่าจะเป็นเจ้าแรกๆของจังหวัดชุมพรที่กาแฟคั่วมือ
ๆอ๋อ ครับผมนะครับแล้ววันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดเนี่ยมาเก็บกาแฟเองลงมือเองเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อก็คือ กว่าจะได้กาแฟแต่ละเมล็ด เราอยากให้สื่อให้ ผู้บริโภคได้ดูรู้ว่าแต่ละเม็ด
อ๋อ
แต่ละแก้วที่มันลงสู่ไปแต่ละหยดให้เขาเขาดื่มกินนั้นมันยากลำบากสักขนาดไหน
ครับ
ที่ท่านกินมาว่าแก้วสี่สิบห้าสิบมันแพงจริง
อ๋อ ครับ
ๆ แล้วกว่าจะได้เม็ดแบบนี้ process ดีๆแบบนี้
ครับ
สวยๆแบบนี้นะครับ
ครับ
กาแฟแต่ละแก้วต้องสะอาดที่ออกมาจากพวกเราเกษตรกรใช่ต้องดีจริง
อ๋อต้องกินจริงๆ
ๆ
ครับ
ทำไมกาแฟชุมพรถึงดีและก็ดังเพราะว่า เราทำกันดีแบบดีๆกันทุกๆแบรนด์ดีหมดเลยครับชุมพรทุกแบรนด์ดีหมดครับขอฝาก
ใช่ครับ
กาแฟชุมพรไว้ในใจของ ผู้บริโภคทั้งหลายด้วยด้วยด้วยในโอกาสนี้ครับผม
ครับผม คือเกษตรกรชาวจังหวัดชุมพรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนโดยเฉพาะกลุ่มกาแฟนะท่านผู้ชมนะทำด้วยใจจริงๆครับใส่จิตวิญญาณลงไปเลยเราจะเห็นว่าแม้แต่สาหร่ายเมล็ดกาแฟเนี่ยยังมีคุณภาพเลยนะฮะแต่ละเม็ดแต่ละสีที่เก็บกันเข้ามาวันนี้นะครับต้องให้นะท่านฝากนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ตามรายการอยู่เนี่ยอยากจะไปที่แบรนด์บันวานเนี่ยไปตรงไหนที่ไหนอย่างไรครับ
ก็ไม่ยากนะครับปักหมุดไปเลยกาแฟคั่วมือชายเขท่านจะไปตามเส้นทางที่ Google Map บอกทุกเส้นทางเลยครับไปตลอดจนถึงบ้านเลยครับผมจนถึงร้านกาแฟเลยครับผม
ครับ ครับ
จนถึงโรงคั่วของเราเลย
ใช่ครับ
ครับปักหมุดไปเลยครับกาแฟคั่วมือชายเขนะครับจะไปถึงบ้านเลยครับผม
ครับ ครับที่ฝากหมายเลขโทรศัพท์นิดหนึ่งครับ
ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สี่ แปด แปด หนึ่ง สามครับ
ครับว่า
และอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง ห้า เก้านะครับเบอร์ของชายเก๋โดยตรงเลยนะครับผม
ด้วยความยินดีนะที่ต้อนรับนะท่านที่อยากจะไปเรียนรู้อยากจะมีส่วนร่วมอยากจะไปชิมกาแฟที่ว่าทำด้วยมือทำด้วยใจนะที่เราใส่จิตวิญญาณลงไปด้วยเนี่ยติดตามตามรายการกันได้เลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะที่มาร่วมกับกิจกรรมของทางสำนักงานจัดงานจังหวัดเชิญแกต่อเลยครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ครับผม สวัสดีครับ เอาละครับวันนี้นะทางท่านผู้ชมก็จะได้พบกับนะครับในเรื่องของกิจกรรมของทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพรในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าของกาแฟโรบัสต้าจังหวัดชุมพร วันนี้เรานะฮะมีคนหนุ่มไฟแรงนะฮะหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับมีความสนใจในกิจกรรมของกาแฟนะครับแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดในวันนี้นะครับก่อนอื่นให้น้องได้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมก่อนครับ
ค่ะ ชื่อดิวค่ะ
อ่าน้องดิวนะ
ต้นครับ
นั่นชื่อน้องต้นนะครับน้องดิวกับน้องต้นนะครับก็อยากจะถามว่า มีอะไรหรือแรงบันดาลใจอย่างไรนะที่ได้มาสนใจในเรื่องของการจะ ผลิตกาแฟในวันนี้ครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะจะเปิดร้านกันนะคะ
อ๋อครับ
ใช่ แล้วก็
เราวันคือแบบ
อยากรู้
เราเหมือนกับ เป็นคนแบบเจอกาแฟอาราบิก้ามาตลอด
อ๋อครับ
แต่พอกลับบ้านมาเนี่ยคือแบบที่นี่นั้นมีโรบัสต้า
ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่าโรบัสต้าเขา ผลิตยังไงแล้วก็แบบรสชาติยังไง
อ๋อ
เพราะไม่เคยชิม
ใช่จริงๆแล้วทั้งน้องต้นและน้องดิวเนี่ยก็เป็นคอเป็นสาวกกาแฟอยู่แล้วแต่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับในเมื่อกลับมาอยู่ทางภาคใต้จังหวัดชุมพรเนี่ยแน่นอนที่สุดโรบัสต้ามันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับก็เลยต้องการมาศึกษาเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของโรบัสต้าตรงนี้นะเพราะทั้งสองเนี่ยอย่างที่น้องก็บอกแหละครับท่านผู้ชมว่าเขามีความตั้งใจและก็มีเป้าหมายในชีวิตในเรื่องของการจะผลิตกาแฟเพื่อไปสู่ผู้บริโภคดังนั้นการมาศึกษาดูงานในวันนี้เนี่ยนะครับเราต้องการที่จะทำผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีที่สุดใช่ไหม
มันก็จะเป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่ของคนที่แบบยังไม่รู้เกี่ยวกับกาแฟด้านนี้
ครับ
ใช่ค่ะ มันก็เหมือนเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมอะ
เป็นการปูพื้นฐานใหม่
ใช่ปูพื้นฐานใหม่
อืม
ใช่ครับว่าทำยังไงมาจากไหนต้นน้ำยัง
ครับ
ใช่
ไงกว่ากว่าจะมาปลายน้ำอย่างนี้ครับ
อ๋อจากต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำทีเดียวนะที่เราจะมาเริ่ม
ใช่ครับ
ในเรื่องของโรบัสต้านะครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นในส่วนของทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดที่เราดูแลกันอยู่แล้วนะครับทุกกลุ่มสาขาอาชีพนะตอนนี้น้องสองเนี่ย พักอยู่ที่ไหนกันเอ่ยบ้านครับ
อยู่ท่าแม่ลายครับทางไประนอง
ทางไประนองนะและเป้าหมายที่เราจะเปิดร้านจะเปิดที่ไหนครับ
เปิดที่ตรงแถวศูนย์ราชการนะครับ
แถวรุศูนย์ราชการนะก็อยู่ใกล้ๆกับทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดนะครับ
อ่าใช่
ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับเมื่อน้องทั้งสองเปิดเนี่ยเราคงจะได้มาพบกันสดๆกันสักครั้งหนึ่งที่ร้านของน้องทั้งสองนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยจะมีอะไรฝากนะท่านผู้ชมบ้างไหม
ยังไงก็เดี๋ยวถ้าเปิดร้านก็ยังไงก็ค่อยฝากด้วยนะครับ
ครับนะฮะวันนี้
ครับ
ยินดีต้อนรับ
ใน ครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดต้องขอขอบคุณนะน้องต้นน้องดิ่มวันโอกาสนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ครับ ไอ้สามขั้นมันเป็นของแถมที่ได้แน่ แต่ความพอใจมันได้ของปลอมที่ได้จริงๆเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยพวกอ่อนพวกกลางพวกเข้มต่อไปนี้เราจะซื้อของฝากใครสักคนรู้สึกไง มันดูมีคุณค่าไหม ดูมีคุณค่าดูมีเรื่องราวอะไรก็ตามมี story อ่ะมันน่ารักหมดแหละ ผมขออนุญาตใช้นี้เป็นเกณฑ์ว่าผมจะใช้เวลาตรงเนี้ยอยู่ที่หนึ่ง ถึงหนึ่งนาทีครึ่ง หนึ่งนาทีครึ่งก็คือพอใส่กาแฟไปปุ๊บกาแฟมันย้อนไปต่ำสุดแล้วมันขึ้นเนี่ยผมอยากให้เวลาตั้งแต่ใส่กาแฟจนถึงกาแฟขึ้นเนี่ยหนึ่งนาทีครึ่ง เพื่อ check up อุณหภูมิ charge temp ของเรา
ครับสวัสดีครับอาจารย์ดากี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ดากี้วันนี้ในส่วนของทางสำนักงานจัดการจังหวัดเรามีการจัดกิจกรรมโครงการเพิ่มมูลค่ากาแฟโรบัสต้ากับชาวจังหวัดชุมพรให้อาจารย์ดากี้แนะนำกับท่านผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐพัฒน์อภิชาติรัตนกุลครับ ประธานวิสาหกิจชุมชนโรบัสต้าชุมพร สี่เก้าหนึ่ง ฝั่งตำบลรับร่อ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรครับ
ผมอยากจะถามอาจารย์ดากี้ว่ากิจกรรมนะที่เรานะเชิญกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับของจังหวัดชุมพรในเรื่องของกาแฟโรบัสต้ามาทั้งกลุ่มของจังหวัดวันนี้เนี่ยกับกิจกรรมวันนี้เนี่ย มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
เอ่อโดยความคิดเห็นของผมก็คือว่าเป็นโครงการที่ดีเยี่ยมค่ะ เพราะว่าเอ่อเกษตรกรจะได้มีการตื่นตัว
ครับ
แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรได้ว่าเอ่อเราสามารถที่จะ ผลิตกาแฟที่เป็นกาแฟคุณภาพ
อ๋อครับ
จริงๆแล้วเนี่ยกาแฟโรบัสต้าเนี่ยคุณภาพของเขาก็ดีอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
เอ่อเขามีดีอยู่ในตัว แต่ว่ามันไม่ค่อยจะได้มีใครจะได้รับการเปิดเผยว่าเขาดียังไงแบบไหนอะไรยังไง
ครับ
องค์ความรู้ที่ทั้งโลกที่เขานิยมทานกาแฟโรบัสต้าเป็นอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเนี้ยที่ทาง
ครับ สำนักงานจัดหางานจังหวัดที่เรามาร่วมกัน
สำนักงานจัดหางานจังหวัดที่มาร่วมกันเนี่ยแล้วก็เชิญวิทยากรผู้ที่มีความรู้ความสามารถ
ครับ ครับ
ที่รอบรู้เรื่องกาแฟโรบัสต้านะมาให้องค์ความรู้แก่เราในเวลานี้นะ
ครับ
คือเกษตรกรนี่ก็อย่างผมเนี่ยนะครับเป็นเกษตรกรที่อยู่อยู่ตะเข็บชายแดน
ครับ ใช่ครับ
ก็ดีใจภาคภูมิใจมากนะครับ แล้วก็มั่นใจว่าผมสามารถที่จะทำกาแฟที่ดีที่สุดเท่าที่ โลกเขาต้องการ
ใช่ครับ
ขึ้นมาได้ครับ
ผมอยากจะบอกว่าโดยเฉพาะท่านอาจารย์ดากี้เนี่ยอยู่ในวงการกาแฟไม่ต่ำสามสิบปีไม่ต่ำกว่าอย่างแน่นอนและเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของกาแฟนะครับดังนั้นผมอยากจะถามว่าในมุมมองของโรบัสต้าชุมพรนะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างในวันนี้ในวันข้างหน้าและอนาคตครับอาจารย์ครับ
คือมานะ วันนี้แหละจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับผมก็มีความเชื่อมั่นเป็นอย่างเป็นอย่างมากเลยว่าเนี่ยเรามาถูกทางแล้วเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือเราสามารถที่จะเชิดชูคุณงามความดีของกาแฟโรบัสต้าเนี่ย
ครับ ครับ
ให้ไปสู่ระดับโลกได้อย่างแน่นอนผมมั่นใจว่าแบบนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ กาแฟไทยกาแฟโลกเนี่ยซึ่งเรามีชื่อเสียงโด่งดังมาช้านานแต่ไม่มีคนเปิดเผยนะครับมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเราได้
ใช่ อ๋อครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกที่มีความต้องการกาแฟโรบัสต้า มากที่สุดแต่ไม่มีใครเปิดเผยว่าเฮ้ยใช้กาแฟโรบัสต้านะ
ครับ
โดยเฉพาะที่เป็นกาแฟพิเศษที่เป็นเป็น fine โรบัสต้าเนี่ย
ครับ
อันนี้นะครับก็คือ อนาคตของคนทำกาแฟ
อืม
ไม่มีวันหลงทางแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็อยู่ได้ไปยาวนานอย่างแน่นอนซึ่งจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่จะต้องกลับเข้ามาบูม
ใช่ครับ
ช่วยเหลือเศรษฐกิจแห่งชาติได้อีกในครั้งหนึ่งครับ
ครับอย่างที่ทางอาจารย์ตะกี้บอกนะครับท่านผู้ชมว่ากาแฟไทยคือกาแฟโลกนะท่านก็เป็นผู้มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญและเรามั่นใจว่านะกลุ่มกาแฟโรบัสต้าชุมพรในขณะนี้เนี่ยเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีความเข้มแข็ง
ครับ
นะที่เรามาทำงานร่วมกันนะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นในนามของทางจังหวัดชุมพรในนามของทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ดากี้นะ
ครับ
เราจะดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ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 